โอ้
เออ
ไปป้อพอเลย ซูเปอร์โมเดลแล้วหนึ่ง อ่ะ ของเราเนาะ
แอปเปิลพูดดังๆหน่อย
มี พูดดังๆเนาะเพราะว่ามันอยู่
ค่ะ
ไกลไหม
ห้าสี่สามสองอ่ะ แอปเปิลมิมเนาะของเราครับยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
ค่ะก็ Apple กับมิมนะคะ ก็มาจากเอ่อ Four Elements ในเรื่องของวิวาห์ปฐพีค่ะอย่างแอป
ว่าปัตตภี ค่ะ
เออ
เนี่ยก็รับบทดินกัสมานะคะ ก็เป็นเจ้าของสวนผักออร์แกนิกนะคะ
รับบทเป็นโรสทิพประภาค่ะ
ของมิมมาลูก
เป็นเจ้าของไร่ดอกกุหลาบค่ะ
อ้าว ของ Apple เรายังไงกับการเป็นเจ้าของสวนผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็
ทำไงบ้างลูก
จริงๆก็เป็น
character
character ใหม่ๆที่ได้รับนะคะไม่เคยได้มี
อืม
character ที่แบบว่าเป็นเจ้าของสวนแบบเต็มตัวอะไรขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆด้วย เป็นพี่คนโตของบ้านวาทินวณิชแล้วก็ต้องเป็นคนที่อบอุ่น เป็นที่รักของ
ใช่
ชาวสวนชาวไร่ แล้วก็ต้องดูแลปกป้องน้องโรสด้วยค่ะ
อืมส่วนของแอปเปิลครับดอกกุหลาบอืม
โดยปกติเราเราเป็นแบบกินผักอะไรแบบนี้
สายสวนไปผักไหมแอปเปิลกินไหมลูก
สรุปเป็นเจ้าของสวนแต่ว่าเราไม่กินนะ
เออเราต้องกินออร์แกนิกนะดี
แอปกินผักค่ะกินผักแต่ว่าแบบว่าถ้าเป็นอาหารเผ็ดอาจจะกินไม่ได้ก็เวลาเวลาอยู่กับน้องมิมก็น้องมิมชอบกินแซ่บ
อ๋อ อืม
<laughs> แอปก็จะ
อ๋อ
ก็จะไปนั่งข้างๆเฉยๆ
คือไม่เหมือนไม่กินไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
กินไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถ ทานร้านเดียวกันได้ ด้วยกันเราเคยไปทานร้านส้มตำมาด้วยนะ แต่พี่แอฟจะสั่งส้มตำสตรอเบอรี่ไม่ใส่พริกเลย
อืม เออกินเผ็ดไม่ได้โอ้โหล้างโต๊ะด้วย
ล้างครก
ส่วนน้องมิมเอ่อพริกสามเม็ด
ยี่สิบเมตร
พริกสามเม็ด
สามเม็ดสาม
อ๋อ
แซ่บๆได้เลย
เม็ด ค่ะ
อ่ะอย่างเวลาที่แบบทำอะไรที่มันแบบเราสองคนไม่ได้แบบชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยต้องคุยกันยังไงอะ
อืม
ก็จริงๆก็ แอปเป็นคนที่สามารถไปกับน้องได้ทุกที่ที่ที่น้องอยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบว่าสามารถแบบว่าไปได้หมดทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องมิมก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างเป็นขี้คนขี้เกรงใจ
อืม
อ่าอ่า
ก็เลยทำให้แบบ
อืม
เกี่ยงกันที่ที่จะทำให้อีกคนสบายใจมากกว่า ไม่ใช่แบบว่า ฉันอยากไปนี้เธอต้องไปกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ค่อนข้างจะ
อืม
fit in กันมากๆค่ะ
ใช
แต่เรายอ่มน้องตลอดใช่ไหม
ก็ <laughs> ก็ค่อนข้างค่อนข้างให้น้องเลือกค่ะใช่
ยอม
แปลว่าแอปเป็นคนที่อะไรก็ได้ก็คืออะไรก็ได้จริงหมายถึงว่าเอ้ยมิ้นบอกอันนี้แอปก็บอกอะไรก็ได้ก็คือแบบไม่ถึงขนาดว่าอะไรก็ได้แต่
อืม ยอมอะไรอย่างนี้ยอมครับ
ฉันไม่เอาอะไรเงี้ย
อ๋อแต่มีล่าสุดเราไปสวนสนุกด้วยกัน มีมีบางอย่างที่แอฟแบบไม่ได้จริงๆนะคะเราสิ
เออ
นั่นก็คือเครื่องเล่นที่ใช้ความสูงแล้วก็
นั่นคืออะไรมิม เร็ว
เร็ว
เร็วพี่แอฟจะไม่เลยส่วนหนูเหรอ
ว่ะ
โอ้โห
อยู่สูงเลย
เออ
โอ้โห
เล่นได้ทุกอย่าง
เล่นทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆอะค่ะ
พร้อมมาก
แล้วก็เหมือนต้องเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่เล่นเครื่องเล่นแบบผาดโผนจะถูกหักคะแนนอะไรเงี้ย
ไวกิ้งหรือรถไฟเหาะ เครื่องเล่น
มีเกมหนึ่งที่แอปต้องเล่น
อ๋อ
<laughs> แล้วก็แบบจริงๆก็ต้องเป็นคนแบบถือกล้องอะไรเงี้ยแอปก็ถือไม่ไหวให้มิมถือแล้วก็แบบ
อืม
<laughs> ต้องยอมเล่นเพราะว่าเดี๋ยวเสียคะแนนอะไรเงี้ย
อืม
แปลว่าไลฟ์สไตล์จริงๆก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่ไลฟ์สไต
ไม่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันได้เราจะ
อ่าอ่า
อืม
มีใครคนหนึ่งที่แบบเหมือนแบบ
เบรก balance กันได้
balance กันใช่ค่ะ
อืมไว้นิดนึง
แล้วเราอยู่ด้วยกันบ่อยไหมคะ
บ่อย
บ่อยมากคุยกันทุกวัน
อยู่ด้วยกันตลอด
<laughs> ใช่ค่ะคุยกันทุกวัน
อาจจะอย่างนี้ต้องปรับจูนปะ ช่วงแรกๆที่แบบว่าพอรู้ว่าแบบเอ้ยเราเป็นคนแบบนี้น้องเป็นคนแบบนี้
เออต้องมีอะไรมีที่แบบ
ก็ไม่นะเหมือนเหมือนเราทั้งคู่เหมือนแบบ
ว่าต้อง
เปิดใจกันและกันเตรียมมาเปิดใจเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างที่เคยบอกหลายๆคนว่าแบบ
อืม
แค่วันวันแรกวันที่สองเนี่ยเราก็โดนละลายพฤติกรรม
อืม
เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แบบมีวิธีที่จะทำให้เราสนิทกันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราเป็นคู่ที่ที่เพิ่งมาเจอกันจริงๆเรื่องเนี้ยครั้งแรกคู่อื่นเขาสามปีแปดปี
อืมอืม อืม
ใช่เราก็เลยต้องแบบว่า รีบใช่ละลายพฤติกรรมให้ได้เร็วที่สุด
ละลาย สุด
อืม
ค่ะ
แต่เด่นอย่างในเรื่องเนี้ยมันต้องไปถ่ายที่แบบโอ้โหค่อนข้าง location น่าจะลำบากนะสวนต่างๆเนี่ย
น่าจะทำลายดิน
สระบุรี
เออย่านไหนลูกไปกันแถวไหนอะไรไงเออต้อง
น่าจะเออ จะต้องดูแลอย่างดีแล้วแหละ
ก็โชคดีที่ค่อนข้างสมบุกสมบันกันทั้งคู่ค่ะเออเห็นอย่างนี้
ๆใช่ เป็นสายลุย
ลุย
แต่ว่าชอบลุยมากค่ะอย่างน้องมิมเขาชอบเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทุกอย่างที่ผาดโผนเขาเขาทำหมดเลย
อืม เอาได้หมด อืม
มิมดูแบบว่าลุยทุกเรื่องเลยอ่ะกินแซ่บด้วยลุยด้วยอืมใช่ไหมคะ
เออ
เป็นคนรักการผจญภัยแล้วก็รักของแซ่บค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เอาไป
แล้วพี่อะแซ่บเปล่า
อ๋อ มันเป็น
เฮ้ย
เออแอปเปิลแซ่บอย่ายอมสิเธออย่ายอมเธอต้องมีความแซ่บ
ประเด็นแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยชงมาขนาดเนี้ย
ต้องให้คนอื่นพูดหรือเปล่ากลัว
เหรอ
เดี๋ยวนะและแอปแซ่บไหมลูก
แซ่บไหมจ๊ะ
อืม ก็พอตัวค่ะ
เออได้อยู่ เออ
ไป
ไปเรื่อย
เออแต่ต้องเตรียมตัวไหมคะว่าแบบพอเราต้องไปลุย location ที่มันแบบ
ต้องถ่ายเป็น
ชาวสวนเนาะสวนเลย
ค่ะใช่ค่ะก็ก็มีแนะนำน้องเยอะค่ะเพราะว่าน้องจะจะถามเยอะมากน้องไม่เคยมีประสบการณ์แบบออกกองที่เป็นกองถ่ายละครซีรีส์จริงๆเนี้ยค่ะแอปก็จะมีแนะนำว่าควรพกอะไรไปบ้างสิ่งที่แบบควรมีเวลาไปกองแบบแปรงสีฟันยาสีฟันยากันยุงเอ่อผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละ
อืม
location เนี่ยสภาพอากาศเป็นยังไงมียุงไหมมีแมลงหรือเปล่าต้อง love scene กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้เขาแบบเตรียมเยอะมากค่ะ
เออ แล้ว อืม
อันนี้เรียกว่าดูแลใกล้ชิดเลยนะเตรียมบอกบอกเตรียมทุกอย่าง
ไม่ชิดสนิท เป็นแฟน
หนูจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ถ่าย วี ที อาร์ พี่แอบบอกให้หนูซื้อเก้าอี้ แล้วตอนนั้นหนูก็แบบยังไม่ได้ซื้อหลังรถเขาอะมีเก้าอี้หลายตัวมากเลย
อ่าเผื่อ
อืม
อืม
แล้ว
ใช่เผื่อแล้วมี
support สุด
โอ
สามตัว้ค่ะแต่ว่านั่งคนเดียวแต่ว่าเอามาเผื่อ
เดี๋ยวนะแล้วทำไมทำไมต้อง
หมายถึงว่าแอปแอปเตรียมไปให้น้องเหรอหรือว่ายังไง
เตรียมเออเตรียมให้มิ้มเหรอ
ก็ก็ใช่ค่ะเตรียมด้วยค่ะแล้วก็แบบก็จะมีแบบสองขนาดอะไรเงี้ยเผื่อบางที location มีที่ใหญ่มากหรือที่แคบอะไรเงี้ยเป็นพวกแบบ
อืม
เฮ้ยเราเตรียมพร้อมมากเลยอ่ะ
เหมือนเป็นคนวิตกกังวลนะคะแบบต้องชีวิตต้องสบายนิดนึงอะไร
เออ มีหลากหลายขนาด
แสดงว่าเดี๋ยวให้ให้มิมลองแบบไม่มีแบบแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าห่มไปนี่ข้าง
เงี้ย
ๆ
หลัง
เราก็มี
ขอยืมใช้แปรงสีฟันได้ไหมคะ
เป็นน้ำยาบ้วนปากแทนละกัน
ได้บ้านใหม่ไงโอ้
บอกว่าแปลแปลว่ามีไม่ต้องจริงๆไม่ต้องเตรียมนะที่พี่เขาบอกอะ
พี่เตรียม
บอกว่าเออต้องเตรียมมันนั้นอันนี้เพราะดูเขามีละ
ใช่เขาก็น่าจะแบบให้หนูยืมได้
เออสบายละ
เอ
<laughs> ล้อ
ไม่
อ
เล่น
แต่จริงๆแล้วเราเตรียมไว้เผื่อเขาแล้วใช่ไหมคะเตรียม
เออใช่
ก็ก็มีเตรียมค่ะสาสามารถยืมได้ยืมยืมใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนที่บัญชี เป็น เราขึ้นเป็นภาคเหนือนะแบบ เออ
<laughs> แต่ก็เตรียมมาเอง
จะถ่าย
จะถ่าย
ด้วยนะ
เรื่องเราจะถ่ายเป็นเรื่อง แรกๆเลยแรกเลยเออครั้งแรก
เรื่องแรกเลยค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะมีเวิร์กช็อปมี
ตื่นเต้นกดดัน
read through ค่ะ fitting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะเริ่ม
week หน้า week week หน้าแล้ว
บิ๊กหน้าเหรอ
วิกหน้าแล้ว
มันตื่นเต้นไหม
ใช่ค่ะ
เออตื่นเต้นกดดันไหมคู่แรก
เราถ่ายคู่แรกเลย
เรื่องแรก
ถามมิ้มดีกว่า
ตามิม
หนูก็ตื่นเต้นค่ะ จะโกหกไม่ได้ว่าไม่ตื่นเต้น แต่ว่าหนูเตรียมความพร้อมให้ดีมากที่สุดค่ะ แล้วก็เตรียมความพยายาม มีการไปเรียน acting มาก่อนด้วย เพื่อเพราะว่าหนูก็เริ่มจาก
อืม
เป็นเด็กตัวเล็กๆที่กำลังจะเข้าวงการบันเทิงอะค่ะ
อืม
ก็ไปเรียนมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอเข้าเวิร์กช็อป
อืม
เพื่อแบบหา character ว่าโรสเขาจะเป็นยังไงค่ะ
อืม
ของของแอปนี่ก็ต้องมีไปไปโผล่เรื่องอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
มีไหม
ใช่ค่ะ ก็ทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่าพอเราเป็นพี่คนโตอะมันก็ต้องเหมือนแบบแต่งงานคู่กัน
อ๋อ เออ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคนในครอบครัวแล้ว เราก็จะไปโผล่ทั้งทั้งสี่เรื่องเลย
แต่งงาน
เยอะไหมคะแต่ละเรื่องพอจะทราบบ้าง
อ๋อ ไปไปเยอะไหม
แอปยังไม่ไม่ทราบปริมาณว่า มากน้อยแค่ไหนอะนะคะ แต่ว่าได้เห็นแน่นอนค่ะ
อืมแต่พอเป็นเหมือนซีรีส์ฟอร์มยักษ์เนอะหลายคนอาจจะคาดหวังเราแบบยังไงบ้างได้ร่วมงานกับรุ่นพี่แบบหลากหลายคนเลยครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากกว่าค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ที่เขามองเห็นว่าเรามีศักยภาพที่จะจะมาอยู่ในซีรีส์ฟอร์มยักษ์นี้ได้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกดีใจด้วยนะคะ แล้วยิ่งมีแฟนๆที่เขารอ support คอยให้กำลังใจเรานี่ยิ่งแบบว่าใจฟูเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้เราทุกๆวันเลยนะคะอย่างด้อมเรายังเป็นด้อมแบบเล็กๆอยู่ใช่ค่ะ
อืม
แต่เขาก็มีแบบ กำลังใจให้เราแบบว่าเยอะมากๆเลย ก็ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ
อืม
กดดันไหมลูกเพราะว่าเรื่องแรก
เออ
เปิดเป็นเรื่องแรกเลย
เปิดเป็นเรื่องแรกเลยนะเรียกคน
มิ้มมามิ้ม
กดดันค่ะกดดัน
มิ้มมิ้ม
<laughs> กดดันค่ะ เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่าคนก็อาจจะบางคนอาจจะเพิ่งรู้จักเราด้วยซ้ำยังไม่เคยเห็นอย่างแอฟยังอาจบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
อืม
character แบบนี้แอฟอาจจะเล่นมาหลายเรื่องแล้วแต่ character มันก็ไม่ใช่แบบนี้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
ก็เลยคิดว่าต้องทำการบ้านอย่างหนักเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์การแสดงมาแล้ว
อืม
อย่างน้องมิ้มก็ไปเรียน
มี
acting มาแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวพอได้เวิร์กช็อป
อืม ก็จะได้
ได้เข้า character เนี่ยก็จะได้เห็นน้องมิ้มในเวอร์ชันแบบน้องโรสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ให้ให้ฝากหน่อยครับสำหรับเรื่องของเราครับซีรีส์เรื่องของเรา
ฝากซีรีส์
ก็ฝากซีรีส์ชุด Four Elements นะคะ ในเรื่องวิวาห์ปฐพีไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ
<laughs>
จบปึ้ง
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ